สามปีผ่านไปกับการทำโคกหนองนาครับ วันนี้วันที่หกธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้มะพร้าวผมเห็นไหม เริ่มทยอยออกลูกแล้วต้นนี้ก็ออกแล้ว ต้นนี้ก็ออกแล้วเนี่ยครับเรามาดูกันใกล้ๆนะนี่ อืม โอเคไหม พาทุกคนได้มาดู หลังจากที่ได้ทำ เกษตรสไตล์ที่เรียกเป็นแบบโคกหนองนาครับ มะพร้าวติดลูกแล้วครับ บางต้นนะ บางต้นที่เขายังไม่ สมบูรณ์เขาก็ยังไม่ออกส่วนต้นไหนที่สมบูรณ์ก็ตามที่เห็นเลยครับ นี่แสงนี้นี่แบบโอ้โห ทลายนี้เยอะมาก นะครับ ทางด้านนี้ก็ติดแล้วครับติดลูกแล้ว ทยอยติดลูกแล้วนะครับ ต้นอื่นๆก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับแล้วก็ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นก็ตามมาเรื่อยๆครับ กล้วยนี้เราตัดตั้งแต่ หลังจากที่ได้ลงผ่านไปประมาณสัก เจ็ดแปด เดือน กล้วยจะตัดตลอดปลาก็อยู่ในบ่อนู่นๆ ก็เห็นอยู่ยังว่าย วิ่งวนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ พามาดูกันครับ ทางด้านนี้ เข้าสู่ช่วงฤดูแล้งครับมันอาจจะรู้สึกว่าแห้งๆหน่อยครับแต่ว่าต้นไม้ของเรา ก็เริ่มที่จะแบบ โตให้ได้เห็นแล้วนะครับ ผลผลิตก็เก็บเกี่ยวกันเรื่อยๆ เงาะนี่คือได้กินแล้วในปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ ได้มาจากสวนพี่เพนส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดนี้รากของเขาน่าจะถึง ถึงที่เป็นบ่อแล้วนะครับบ่อน้ำเขาน่าจะรอดแล้วแหละ ก่อนหน้านี้เวลาตอนที่ปลูกเล็กๆเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องให้น้ำเขา แต่ว่าตอนนี้คือรากของเขาน่าจะถึงข้างล่าง ซึ่งสามารถที่จะแบบอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วนะครับ เงาะ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ <laughs> หนทางนั้นนี้ครับนี่เงาะ เงาะครับ ปีที่แล้วได้กินแล้วนะเงาะเงาะตรงนี้จะมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้น เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นเงาะ พามาดูกัน มาดูมุมนี้ครับนี่ บัวครับ มีดอกบัวทางด้านนี้มีดอกบัว ครับความสมบูรณ์ความเขียวขจีครับที่โคกหนองนา เมื่อทำไปแล้วผ่านไปสี่ปีครับโอเคนะพามาติดตามพามาดูการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ได้เห็นคือความสมบูรณ์นะครับผม